พรรคพลังประชารัฐไม่ติดใจการแบ่งเขตเลือกตั้งพร้อมทำตามกติกาของกกต.ค่ะมั่นใจหลังยุบสภาประชุมสาขาพรรคทำไพรมารีเสร็จทัน ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงกรณีกกต.ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ว่าสำหรับการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นั้นนะคะพรรคพลังประชารัฐไม่มีปัญหาอะไรค่ะเนื่องจากว่าได้มีการเตรียมพร้อมรับมือไว้ทุกสถานการณ์เป็นอย่างดีดังนั้นจึงไม่มีความกังวลและพร้อมจะดำเนินการตามประกาศของกกต.ทางนี้นายไพบูลย์กล่าวนะคะว่าถ้ามีการยุบสภาเกิดขึ้นทางพรรคพลังประชารัฐก็จะมีการประชุมสาขาพรรคประจำจังหวัดเพื่อจะรับฟังความคิดเห็นและสรรหาผู้สมัครสมาชิกตามขั้นตอน ไพรมารี ซึ่งคาดว่าจะสรรหาแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้จากนั้นจะประชุมสสพรรคทั้งการแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่อารีนาหนองจอกและยื่นใบสมัครต่อกกต.ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปค่ะรัฐบาลยืนยันสถานทูตเกาหลีใต้ประกาศเตือนเป็นข่าวปลอมย้ำไม่มีการขึ้นบัญชีดำคนไทยจากบางภูมิภาคขณะปลื้มดัชนีเชื่อมั่นอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์พุ่งสูงสุดนับจากปี หกสองนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีมีการเผยแพร่ข้อความสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะขึ้นบัญชีดำคนไทยที่มีภูมิลำเนาจากบางภูมิภาคในประเทศไทยในการเดินทางเข้าเกาหลีใต้ค่ะเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยก็ออกเตือนแล้วนะคะว่าข้อความนี้เป็นข้อความข่าวปลอมค่ะจึงอยากให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องการรับข่าวสารขอให้รับข่าวสารจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเพื่อจะได้ไม่เกิดความเสียหายความสับสนและอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นอกจากนี้นายอนุชายังเปิดเผยด้วยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีที่ภาคเอกชนจากภาคอุตสาหกรรมมีความเชื่อมั่นโดยผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทอยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดสอง ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ เก้าสิบสามจุดเก้า ในเดือนมกราคมซึ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบเจ็ด เดือนนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะโดยมาจากการสำรวจผู้ประกอบการ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก รายครอบคลุม สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรมของสอท ซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนดูแลอำนวยความสะดวกทุกภาคส่วนเพื่อการพัฒนาประเทศร่วมกันอย่างยั่งยืนพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะปรับการทำงานเพื่อประโยชน์ของทุกภาคส่วนซึ่งจะส่งผลถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทางนี้องค์ประกอบของค่าดัชนีพบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกองค์ประกอบค่ะอาทิดัชนีคำสั่งซื้อโดยรวมยอดขายโดยรวมปริมาณการผลิตต้นทุนการประกอบการและผลประกอบการโดยมีปัจจัยสนับสนุนนะคะมาจากการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการผลิตมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามค่ะผู้ประกอบการเองก็มีข้อเสนอแนะต่อภาครัฐนะคะขอให้ภาครัฐเร่งใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจหยุดชะงักในช่วงที่เปลี่ยนผ่านรัฐบาลเสนอให้ภาครัฐร่วมมือกับเอกชนและส่วนที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุด จุดห้า รวมทั้งให้ความสำคัญกับปฏิบัติการตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองด้วยเกิดเหตุระทึกค่ะขายใหญ่ในคอนโดเมืองทองธานียกพวกรุมทำร้ายพ่อค้าขายอาหารอีสานบาดเจ็บสองคนเมื่อคืนนี้ค่ะร้อยตำรวจโทหญิงชนิดาภาทิพย์รักษารองสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ดได้รับแจ้งเหตุมีคนทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บที่ตึก ที ห้า ภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสองคนนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดนะคะทราบชื่อคือนายค้ออายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านอาหารอีสานอีกรายเป็นหลานสาวนะคะชื่อนางสาวมุ้ยอายุยี่สิบสองปีทั้งสองคนบาดเจ็บตามร่างกายและศีรษะค่ะซึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วจากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายค้อคนเจ็บและหลานสาวอยู่ในร้านขายอาหารอีสานค่ะขณะนั้นเองมีนายเอกซึ่งเป็นขายใหญ่ภายในคอนโดย่านเมืองทองธานีกับพวกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนตรงเข้ามาทำร้ายร่างกายนายค้อค่ะโดยมีนางสาวมุ้ยหลานสาวพยายามที่จะเข้าห้ามปรามทั้งสองคนโดยมีนางสาวมุ้ยหลานสาวพยายามที่จะเข้าห้ามปรามค่ะจนทำให้ทั้งสองคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บก่อนที่นายเอกจะยกพวกหนีไปส่วนสาเหตุของการถูกทำร้ายในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายค้อไปดื่มที่ร้านคาราโอเกะค่ะแล้วไปเจอกลุ่มของพวกนายเอกจนเกือบจะมีเรื่องกันนะคะโดยนายเอกมาหานายค้อโดยนายเอกกล่าวหาว่านายค้อเนี่ยมองหน้าทำให้เกือบจะทะเลาะวิวาทกันแต่ตอนนั้นมีคนห้ามปรามไว้ก่อนจึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายเอกนั้นโกรธแค้นไม่พอใจก็เลยพาพวกมาที่ร้านและก็รุมทำร้ายค่ะโดยตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายเอกกับกลุ่มที่ทำร้ายร่างกายนายค้อมาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะสุโขทัย พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะคะหลายวันติดต่อกันแล้วค่ะขณะที่ทางจังหวัดก็สั่งนะคะลาดตระเวนเข้มห้ามเผาป่าตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนกองทัพอากาศก็พร้อมสนับสนุนไฟป่าอย่างต่อเนื่องในเมืองแมนเกิดนานาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะถึงสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะบอกว่าที่ผ่านมานะคะมีค่าเกินมาตรฐานติดต่อกันหลายวันเลยค่ะเกิดจากการเผาในที่โล่งแจ้งของชาวบ้านเพื่อจะเคลียร์พื้นที่ทำการเกษตรประกอบกับสภาพอากาศนะคะที่อากาศไม่หมุนเวียนลักษณะเหมือนฝาชีครอบค่ะทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้นแล้วก็กระทบกับชาวบ้านนะคะโดยทางจังหวัดก็ใช้ทุกมาตรการที่จะป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ก็มีชาวบ้านที่ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ค่ะลักลอบเผาอยู่บ้างในส่วนของเจ้าหน้าที่ป่านะคะในความรับผิดชอบก็ได้สั่งการให้ลาดตระเวนเข้มงวดผลัดเวรกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการเผาป่าในทุกที่ขณะที่พลอากาศตรีประภาสสอนใจดีค่ะโฆษกกองทัพอากาศก็เปิดเผยนะคะหลังจากที่กองทัพอากาศได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการสนับสนุนบินภารกิจการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนหน้าพร้อมวางกำลัง ดี เอ สี่สิบสอง และ บี ที หกสิบเจ็ด ณ กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะจนล่าสุดถึง สิบหก มีนาคมนะคะตอนนี้ทำการบินไปแล้ว สิบเอ็ด เที่ยวบินค่ะ ยี่ สิบสองจุดหนึ่ง ชั่วโมงบิน โดย ดี เอ สี่สิบสอง ทำการสำรวจจุดความร้อนเพื่อส่งข้อมูลให้กองอำนวยการร่วมและหน่วยงานของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนำไปวางแผนและ บี ที หกสิบเจ็ด ก็ทำการขึ้นบินทิ้งน้ำดับไฟป่าและก็จะดำเนินการแบบนี้ต่อไปค่ะในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็เปิดเผยค่ะว่าลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ช่วงนี้พัดปกคลุมประเทศไทยค่ะในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนค่ะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งภาคใต้ช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะคลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างสูง หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพปริมณฑลค่ะวันนี้อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News